สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจี๊ด พารวยแม่นางพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ แอดก็ได้มีโอกาสผ่านมา ทางปู่ลึกลับเนาะค่ะ เดี๋ยวเรา อีกสักครู่เนาะค่ะเดี๋ยวเราสิได้มีโอกาสเข้าไปสอบถาม แนวทางตัวเลขเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเป็น วันพระใหญ่เนาะค่ะหา พระอาจารย์ ปู่ลึกลับเพิ่น นิมิตแล้วเนาะค่ะเราก็สิได้มีโอกาสเข้าไป สอบถามเนาะค่ะว่าเพิ่นมีแนวทางตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ มาฝาก FC แน่เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราเข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ
กราบนมัสการ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
ค่ะ
เจริญพร
ได้ยินเสียงแบบว่าปู่นิมิตดีติครับฝันดีแล้วบ่ครับ
<laughs>
งวดก่อนนี่พลาดไปน้อยเดียวเนาะค่ะปู่
โอ้ฝันแปลก เอาอยู่นี่เขาเจ้าถือเบิดบ้านนี่
เอ้าเพิ่นได้เลขมาแต่ไสค่ะ
อยู่บ้านนี่ อยู่บนกับเบิดอยู่ทั้งกัน อยู่บนนั่น ก็ได้กันนี่ละก็ที่ออกคลิปไปเห็นว่ามันได้อัน บวก194 มันว่า
194
ค่ะ
194ค่ะ
ก็เลยว่าหันระวังเก้ามันเป็น6เด้อ เขาเจ้าก็เลย
ก็เจ้าจับเอา
ฟัดเอา 196เสยเลย
โอ้ปูมัน
กับ 03
เพิ่นผู้เพิ่นสิสวกเนาะปู่เนาะ
เออ
196ตรงๆ
เออ มานี่ซุ่มอุบลเนาะ อันที่เจ้าซื้อรถ194กับ196เด้อเพราะว่าย่านเก้ามันเป็น 6แล้ว
ปู่ว่า บ่
กับวันนั้น02กับ03ซื้อรถ ก็เจ้าถือ ห่วยอำเภออันนี้ยังอยู่อัน นั่น ห่วยว่ามัน เบิดตำบลวะ อยู่บน วันนี้ซุ่มอำเภอผืออีกเจ้ามาฮอตมาเมื่อวานนะอำเภอผือ
ถือกันทั้งหมู่บ้านตัวนี้
อยู่นี่หัน
เพราะว่า
อยู่นี่หัน บ่ถือแต่ลักหัวเลยอยู่นี่
ลูกศิษย์ลูกหาปู่นี่เพิ่นก็
โอ้เพิ่นจับได้เนาะจับทาง
เพิ่นจะเอาแตะเลขปู่
คือซื้อขึ้นก็เจ้าซื้อขึ้นซื้อลงเอานะ
ค่ะก็จับเอาคำเว้าปู่เนาะค่ะ
แล้วก็จับออกคำออกก็เจ้าถือเนี่ย ต้องอำเภอผือก็เจ้ามาอยู่เมื่อวาน
เพราะว่า
เมื่อเช้านี่ขอนแก่น
ค่ะตามที่ตามปู่มานี่
ในร้านก็เจ้าเอาเนี่ยมาเนี่ยเขาเจ้ามาถวาย
เลขปู่มักจะเข้าสามโต
หลาย เนี่ยมันไกลแล้วมันไกลอยู่เขาพรรษาแล้ว
ใกล้สิฮอดยามแล้วติปู่
มาในส้ม ขอนแก่นเขาเจ้ามาเขาเจ้าไป เขาเจ้าบุญจักสร้างเขามาเขาเจ้าไปหาอยู่เฮียนไปหา อยู่เฮียนไปให้ลูกเขามาส่ง
ให้เพิ่นพามานั่นนะคะ
ไปในบ้าน
ได้ยินว่าปู่นิมิตฝันดีที่ค่ะเมื่อคืนนี่
เนี่ย ฝันดีอยู่ เมื่อวานดัน ก็ฝันแปลกเลย
อ้าวฝันแปลกอีกแล้วบัด้ปู่
โอ ย ยังว่าฝันวัน ผู้หญิง บานนี้มาบานนี้ เอาไก่น้อยเข้าไปในกดข่อยไหม
โอ้ไกลหน่อยเข้าไปในกฎที่ปูนั่งสมาธิ
ไก่น้อย นั่งสมาธิข้างใน
ไกลหน่อยเข้าไปในกฎ
ปรากฏกด
ห่วยมันแปลว่าหยังน้อ
เพราะว่ามันเป็นวันศีลเนี่ยก็เป็นนั่น
เมื่อคืนบ้านผาใหญ่เนาะค่ะ
มาเนี่ยหัน เอาไก่น้อยเข้าไปในกด บาเนี่ย พัด ตุ่มกดเขาสิไหม ขังไก่น้อยไว้ในหันไหม
ขังไก่น้อยไว้ในกด
ห่วย ฝันแปลกที่น้อปูนี่เนาะ
แปลกว่าเพราะว่าข่อย ออก คือจังออกกัน อยู่ทางนอกมันว่า ย่างออกมามองมันสิเป็นโพ่นอยู่ก่อน ย่างมา ผู้หญิงพัดเอาไก่น้อยเข้าไปใส่ในกดไว้ ไก่น้อยตัวหนึ่ง ไปขังไว้ในกดนะ
ครับ
กดเป็นม้วนๆนี่มันเป็นกลมๆนี่มันลงมาหันสิมันเป็นมุงลงมาเนาะ
มันก็เป็นศูนย์ทันแล้วกดก็ได้
บานนี้ไก่น้อยมันไปบินเนาะมันเต้นไปเต้นมาแล้วบานนี้ผู้หญิงมันเอา ฮุบกดเข้าไปหากันมัน
มัดไปหันเลย
มุงกันมัดไป มัดไก่น้อยอยู่นั่น ว่าเอ้าไปขังไว้ยังไงในกดท่าน บานเขาได้
90
ให้ฟังปูเว่าก่อน
อ้าว
แต่ว่าตีเบิ้ง
ตีเบิ่งเนาะปูเนาะ
ดีว่าไงเนาะบาด
เบิ้งเด้อ
ยังเปลือกอยู่
เอาตีไปแล้วดิ
90
อันนี้ปู
ตี เบิ้ง
นั่นเด้ปูตีไว้
เพิ่นก็นี่ไว้อยู่
ดีว่าอยู่
มีอีตัว
มีอยู่
เออ
นี่
เลขที่ปูขึ้นกระดานนี่เป็นเลขนิมิตบ่ครับปู
อันนี้ฝัน ขึ้นแรกดอกฝันตาตองวดพุ่นละ
ฝันตองหวัดมันบ่ปู
ไม่ต้องฝันตองวดเบิด คืองวดก้อนกับฝันตองวดคือกันนั่นน่ะอันที่ว่านั่นหนึ่งนั่นหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
งานปูบอกปู
ที่
หนึ่งมาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วตอนมาท้ายถ้ำ
แต่ฝันตองวดเบิด เป็นยังไงบอกว่านั่น
งวดนี้ได้ปู
ว่าระวังกันเก้ามันเป็นหกเด้อ ที่บอกกัน194เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าระวังเก้ามันเป็นหก
พี่น้องเพิ่นก็เลยถึงน้ำ
เขาเจ้าพันไปจับเอาหกกับเก้าใส่น้ำกันบาดนี้เขาเจ้าบ่หันหัวเก้าดิ
โอ้ยเพิ่นปองเนาะปูเนาะ
โอ้ย
เพราะว่า งวดที่ผ่านมาปูปล่อย้ 3ตัวเม็ดเดียว
ว่าโอ 3 ตัว
194คนก็สิ
แม่
194
ได้ยินเป็น194แล้วก็196
เพราะว่านั่น
อืม
ว่าระวังเก้ามันเป็นหกจังซี่นะ
ผู้เพิ่นสิถือก
ครับครับ
เขาเจ้าบ่หันเขาเจ้าบ่หันหัวเก้าที่บาดนี้เขาเจ้าเอาหกใส่เลย
โอ้ยคักเนาะ
พอปูฟันอยู่แล้วว่าหนึ่ง้มาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
โอ ล้านเปอร์เซ็นต์จังซี่นะ นั่นว่าท่าน แต่ว่างวดนี้หัน ผู้ใส่ผู้เก่าล่ะว่า หานี่มาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้ามาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าผัดมาฝันวันศีลแปด ผู้ยิ่งนั่นผู้ที่มาขังไก่นี่ล่ะ มาว่า ซีนี่อยู่หนาว่าซั่น
สี่อยู่หนา
อหย่างน้อบานนี่ซั่นดอก สี่อยู่หน้าว่าซั่น โอ้ย ผู้ชายคือว่าหลักร้อย อันหา ตั้งล้านเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงก็สิว่า
สี่อยู่หน้าติ
สี่อยู่หน้าซั่นนี่ ก็เลยคิดว่า ห่วยสิมัน อันสับขาหลอกคืองวดเมื่อกี้นี่บ่ว่าเอา194ซั่นนะ แต่ว่าหันผู้คันผู้ฝันนี่มันสิเป็นคันผู้ฝันเห็นผู้หญิงนี่สิเป็นบ่หากับหก แต่ว่าอย่าไปตีใส่สี่ สิเป็นจังซั่น นาที
อยู่หน้าที่ของปูเนาะค่ะ
คันผู้ใดตีใส่สี่นี่บ่ถูกดอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นนั่น ตอนงวดก่อนเพิ่นบัดเขียนสี่ใส่ทั้งหลังเนาะ
บาดนี้เขียนซีซะข้างหลัง
แต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าผู้หญิงนั่น มานำก็ฮู้อยู่ว่าต้องเป็นบ่หากับหกว่าซั่น บาดนี้ตีเอาเด้อไปเด้อ
บาดนี้เอา
ผู้หญิงขังไก่น้อยใส่อัน นั่นไว้ฝันเมื่อคืนนี่เด้นี่
โอ้คือเปลือกเถอะเนาะปูบาดนี้
ฝันว่าผู้หญิง ขังไก่น้อยมัดกดไว้
กดลงมาน่ะ
ให้ไก่น้อยอยู่ในหัน
กดมันก็กลมอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไก่น้อยดิ
ไก่น้อยก็ที่ว่า
ไก่น้อยตัวนึง
ไก่น้อยตัวนึง
01บ่
ไม่จักแล้ว ไก่น้อยตัวนึงเนาะ
บ่
เก่าแล้วไก่กับเก่าอยู่แล้วเนาะ
กดแหม กลมๆแม่นบ่มัดไว้จังซี้
คันตีก็สิบ่ตี019ไปจังซั่น
เออนั่น
นั่น
เนาะ
คืออยู่ค่ะ
แต่ว่าผัดผู้ชายตองวดมันคือว่าหาแล้วหลักร้อยจังซี่ล่ะ
019
น้อยติดน้อย
เอา 519ว่าจังซั่น509ไปจังซั่น
509ค่ะ นั่นเด้ที่ปูเขียนไว้705 507 570เหรอค่ะปู
ก็นั่นแล้ว แต่ว่าตัวนี้หันอยู่แล้วตัวนี้
ต่องวด
แต่ว่าคัน
แต่เพิ่นว่าหาอยู่ทั้งหาอยู่หลักร้อยเนาะก็จะเป็น507
หลักร้อย
705เอ้ย
ก็นั่นล่ะกลับไปกลับมาจังซี่นะ
570 เนาะค่ะ
กับ
แต่ว่าอันดวงวันศีลแปดบัดฝันว่าผู้หญิงฝันว่าดัน สี่ มาอยู่ทางหน้านี่ติ
ที่มาอยู่ทางหน้าบาดนี้ที่
เพิ่นบ่ฟันให้ครึ่งวันบางนึงเพิ่นฟันเทียเดียวหนึ่งมาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โลดติค่ะ
อันนั้น อันนี้
อัน
บัดนี้ก็ดัน ผู้ชายเพิ่นก็ว่าอยู่หานี่ล้านเปอร์เซ็นต์หลักร้อย
โอ้
โอ
เอาใส่เลยว่าซั่น
้
แต่ผู้หญิงคือมาอัน
แต่ว่าบัดผู้หญิงบัดว่าวันศีลบัดว่า
สี่อยู่หน้า
สี่อยู่ทางหน้า
บ่แม่นผู้หญิงมาให้ลางบ่ค่ะ
แต่ผู้หญิงปู
จักว่า
บ่ตีเป็นสี่ผู้หญิงมีแต่ตีเป็นห้าเป็นหกที่ปู
ผู้หญิงสิคันผู้หญิงนี่สิตีเป็นห้าเป็นหกเลย จะบ่ตีเป็นสี่นะ
เอาเพิ่นมา
เพิ่นว่าสี่อยู่ข้างหน้าคันซั่นก็สิบ่เป็น45 46จังซี่บ่ปู่ เพราะเพิ่นว่าสี่อยู่ข้างหน้าแล้วปู่ว่าคันปู่
ก็บ่แน่ดอก แต่ว่าสี่มันบ่มีงวดนี้
โอ้สี่บ่มา
โอ้ งวดนี้
คือว่าสี่บ่มีงวดนี้
แต่ปู่ว่าสี่สิบ่มีแต่ว่าผู้หญิงคือมาบอกว่าสี่อยู่ข้างหน้าสิค่ะ
ก็นั่นแหล้ว แต่ว่าปู่ว่าน่ะสี่บ่มี
มันก็ต้องเป็น ขันปูลัทธิของปูนี่เป็นห้าเป็นหกก็ต้องเป็น
คันมีเด้อคันมีมันสิลงไปล่างนี่คือเอา4 3อย่างเดียวตัวเดียว
ขันมาที่ปู
คันมา4นะ
ขันมาสี่คือสี่สามตัวเดียว
นอกนั้นคือบ่มาเลย
43แล้วก็ล่าง อย่างเดียว
เท่านั้น 4 3 3 4เท่านั้น
ถ้ามาสี่สามล่างตัวเดียว
คันมันมาแต่ว่าปู่แห่งว่ามันสิบ่มา
คันมาดินี่ 4เด้
ปูว่าบ่มาบ่มี
คันมันมาคือ
เขียนแล้วตา
43อ่ะนะ
ทามาเขียนไว้น้ำเนี่ย
เออคันมันมาว่า
ทามากับสิมาลาง43
เออ
เขียนแล้วเขียนแล้ว
มันจะบ่ เปอร์เซ็นต์4มันจะบ่ค่อยมีนะ
ค่ะแต่ค่ะมันหลักมามันกับสิมา43ลางเนาะค่ะปู
แต่ แต่ฝันเนี่ย ฝันยามใดมันบ่เห็น4เที่ยนะ
เขียนไว้ก็ได้มั้ง
บ่ฝันว่ามี4
แต่กับผู้ยิ่ง
บ่เห็นจักเที่ยติ
คันฝันอัน
มาบอกกันเลย
ที่ฝันอันนั้นก็ฝันว่าอัน ผู้หญิงกับผู้ชายมา3คนขี่3ล้อมาไหมมันบ่มี4ไหม
บ่มีสีจักเทีย
เพราะว่าผู้หญิงนี่มาอยู่แต่ว่าผู้หญิงนี่คันฝันนี่ผู้หญิงนี่มันจะบ่เป็น4คือ5กับ6กันตีใส่
ค่ะแล้ว
ส่วนมากมันสิเป็น คันคนรัก อายุจัก20ว่าจัก30ขึ้นไปจังซี่มันก็สิเป็น6จังซี่นะ นอกจากว่า17 18ขึ้นไปหา20จังซี่จังสิเป็น5จังซี่นะ จะบ่เป็น4
ครับ
ในกฎนั่นเอามือจุ่มไปมัด
ค่ะแล้วก็
นี่ละเรียกอยู่นี่ละ
เออ ไก่น้อยนี่ล่ะเบิ่งไก่น้อยนี่ล่ะ
19
แต่ปูแปลมาให้
บ่
เปยๆมาให้นี่ 019
019 019
เออ
ค่ะ
กะ
019
ตีเอาเองอะนะ
ครับ
อย่าลืมตัดซื้อนี่เด้อ 9119
ให้ FC ตีเอาเองนำ
เออตีเอาเองน้ำตีเบิ่งน้ำอะนะเพราะว่า
ค่ะ
ซุ่มมันเข้าเจ้ามาเมื่อวานเข้าเจ้าก็ เมื่อเช้านี่เข้าเจ้าก็ว่าตองวดจังซี่ล่ะ ตองวด กับ สิ สุดท้ายจังซี่ล่ะ
มา
ซุ่ม
เพิ่นสิจับ
ติปู
เออ
เอา
เขาเจ้าสิมาจับเอา
คำความฝันปู
เออความฝันจังซี่ ซุ่มพอออกไม่ออกเขาเจ้าก็จะถามมื้ออื่นเช้ากันนะ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่น้ำบ้านนี่เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่อุบลมัน
ปูเพิ่น
โทรมาแล้วเมื่อเช้านี่โทรมาสอง คนมาสองเจ้า
เพิ่นน่าสิมาย้ำให้แล้วล่ะเมื่อคืนนี่คืนวันพระน้ำเพิ่นมากำไว้แล้วเนาะค่ะ
เออ กำ
อยู่
เอาไก่น้อยเข้าไปในกดหรอกกำกดไว้ไหม
อยู่คักเลยอยู่
บ่ให้ไก่น้อยมันออกไปไหม
มันก็อยู่คัก
อยู่คักเลยคันเว้าแล้วอยู่คักเลยถึง
เออ ก็เลยว่าโอ้คือเอาไก่น้อยไป อันมัดไว้ในกดจังซั่น ก็บ่ปากเลยก็แล้วก็เลยหูเมียเลยนะ
กดเป็นเก้า
เออกดมันก็เป็นเก่าแล้วกดพระมันม่นๆที่กด
เป็นเก้า 90
อย่าลืมว่าม่นๆเด้อ
901ไก่น้อยตัวหนึ่ง
เออไก่น้อยตัวนึงพัง
901
ต้องว่ากดมันเป็นม่นๆที่กดบ่แม่นมุงเนาะมุงมัน
109
ค่ะ
มีสี่หูเนาะ
แม่นอันนี้มันกลม
กดมันเป็นม่นๆได้
แต่ว่าศูนย์มาเด้อคันเนาะนั่นพี่น้องเพิ่นตีมาให้เรา9190ว่าซั่น คำตี
แม่นค่ะ ก็อยู่ในนั้นเนาะค่ะ
เป็นไปได้เนาะค่ะ
เอออยู่นั่นน่ะละ
อยู่ในที่ปูเพิ่นตีให้019
เออ
กันถ้ามาตัดค่ะ9091
แม่น
กันสองมาลักหน่อยมันก็จะตัวจังซี่ละกันเฮาตัดเอาตัวนี้ก็ได้
ไปตัวเลขเตะ
คันสองมาหลักร้อยสิมา209มันบ่
ค่ะ
อ๋อ
ปู
สองคนเขา แต่ว่าผัด สองวัดพุ่นคือ
คือบอกค่าแค่ที่ปู
โอ้สาธุ
ฝนจะตกทั้งจะไปหาเต็งน้อยเรื่องโรงเรียนเนาะค่ะ
โชคหมานโชคหมานสุขุสุขคนเด้อเจริญเจริญนะ
สาธุสาธุที่ลาปูตรงนี้แหละครับกราบนมัสการครับ
สาธุสาธุกราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญโชคหมาน FC ทั้งหลายก็ได้
ที่โศกอยู่ดอกที่ปู
กับ เฮากับ
มัดกดไว้แล้วเนาะ
<laughs> ฟังไว้เป็นแนวทางไป
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
ค่ะก็สำหรับตัวเลขปู่ลึกลับเนาะค่ะในวันที่16มิถุนายน2565นี้เนาะค่ะฝันต่องวดเนาะค่ะ บนเพิ่นก็ให้มาที่705แล้วก็209เนาะค่ะล่าง82เม็ดเดียวเนาะค่ะผู้ใดมักกลับกลับพร้อมก็ได้นำค่ะหลักร้อยนะคะ5มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ถ้า4มาจะมา43ล่างเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าแบบนี้เนาะค่ะเลขนิมิตคืนวันพระเนาะค่ะคือเมื่อคืนนี้เองเนาะค่ะเพิ่นให้มาที่019เนาะค่ะ ค่ะเลข ความฝันความนิมิตของเพิ่นก็ตามในคลิปเลยเนาะค่ะผู้ใด เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องจี๊ดพารวยแม่นางพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะถูกหวยรวยเงินทองนะคะในวันที่16นี้เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ